ฤดูใบไม้ผลิมาถึงแล้ว นกส่งเสียงเจื้อยแจ้ว และพระอาทิตย์ก็ส่องแสงมาที่ผนังห้องนั่งเล่นของมินนี่
อุ๊ยตาย ต้องทาสีผนังพวกนี้ซะแล้ว
มินนี่ร้อง
ฉันจะโทรไปถามมิกกี้ ว่าเขาจะมาช่วยฉันทาสีผนังพวกนี้หรือเปล่า
มิกกี้ต้องมาช่วยเธออยู่แล้ว และเขาสัญญาว่าจะมาที่นี่ทันที เพียงครู่เดียว กริ่งประตูบ้านของมินนี่ก็ดังขึ้น
ทีมทาสีมากันแล้ว
มิกกี้เอ่ย เขาพากูฟี่และพลูโตมาด้วย
แหม ยินดีต้อนรับทุกคนจ้ะ
มินนี่พูดอย่างอ่อนหวาน แต่เธออดไม่ได้ที่จะคิดถึงความสกปรกเลอะเทอะที่กูฟี่และพลูโตมักจะทำขึ้น
เรามาเริ่มด้วยการปลดของลงจากผนังให้หมด แล้วก็ย้ายเฟอร์นิเจอร์ไปรวมกันไว้ดีกว่า
มิกกี้เอ่ย และยกเก้าอี้ยาวด้านหนึ่งขึ้น
นายช่วยฉันหน่อยได้ไหม กูฟี่
มิกกี้ขอร้อง กูฟี่จึงคว้าเก้าอี้ตัวยาวและยกขึ้นพร้อมกับก้าวเดินถอยหลัง จนไปชนเอาแจกันใบใหญ่ตกลงมาแตก
โธ่มิกกี้ ฉันได้แจกันใบนั้นมาจากเธอซะด้วยสิ
มินนี่บอก
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ มินนี่ ผมจะซื้อใบใหม่ให้คุณ เมื่อเราทาสีกันเสร็จแล้ว
มิกกี้ให้สัญญา แต่มินนี่กำลังคิดว่า
จะเกิดอะไรขึ้นอีกล่ะเนี่ย คราวนี้เราจะต้องเอาผ้าพลาสติกผืนนี้ คลุมพื้นและเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดไว้ จับตรงนี้ไว้ให้แน่นๆนะ กูฟี่ แล้วก็อยู่ตรงนี้จนกว่าฉันจะบอก
มิกกี้สั่งและยื่นผ้าคลุมพลาสติกด้านหนึ่งให้กูฟี่ จากนั้นมินนี่และมิกกี้ก็คลุมเฟอร์นิเจอร์ด้วยผ้าพลาสติก
เรียบร้อย ปล่อยได้แล้ว กูฟี่ พลูโตอยู่ไหนน่ะ
มินนี่ถามขึ้นในทันที เธอคิดสงสัยอยู่ในใจว่าทั้งสองยังไม่พร้อมลงมือทาสี
พลูโตนอนอยู่บนพรมสีแดงผืนเล็กตรงนั้นไง
กูฟี่บอกพร้อมกับชี้มือ มันส่งเสียงเห่าออกมาจากใต้ผ้าคลุมพลาสติก ซึ่งขณะนี้เริ่มจะขยับเขยื้อน
เฮ้อ ตายแล้ว
มินนี่ถอนหายใจ ในที่สุด มิกกี้ มินนี่ และกูฟี่ก็จัดการนำพลูโตออกมาได้สำเร็จ เขาถูกทิ้งให้อยู่ในสวน และมินนี่ก็ลงมือทำอาหารกลางวัน ในขณะที่มิกกี้ผสมสีส่วนกูฟี่ก็กางบันไดออก
นายช่วยถือกระป๋องสีให้หน่อยได้ไหม กูฟี่ ฉันจะทาสีผนังส่วนบนน่ะ
มิกกี้เอ่ยถาม
สบายมาก
กูฟี่ตอบ พร้อมกับยกกระป๋องสีขึ้น เพื่อให้มิกกี้จุ่มแปรงลงกระป๋องสีได้สะดวกขึ้น
งานง่ายๆ
มิกกี้เอ่ยด้วยความพอใจ
คราวนี้เราก็จะต้องย้ายบันไดกันแล้วล่ะ กูฟี่ เราทาผนังห้องด้านหนึ่งเกือบเสร็จแล้วนะ
มิกกี้เอ่ยและปีนบันไดลงมา ไม่นานต่อมา กูฟี่และมิกกี้ก็ลงมือทาสีกันต่อ มิกกี้ยืนอยู่บนบันได โดยมีกูฟี่ถือกระป๋องสีให้ ทันใดนั้นเขาก็ลื่นไถลเพราะไปเหยียบถูกคราบสีเข้า
ระวัง มิกกี้
กูฟี่ร้องตะโกนและคว้าบันไดไว้เพื่อไม่ให้ล้ม แต่เขาไม่ควรทำเช่นนั้นเลย เพราะบันไดที่มิกกี้ยืนอยู่ล้มลงมาทำให้มิกกี้ กูฟี่ แปรงทาสีรวมทั้งกระป๋องสีที่กลิ้งตกลงมาระเนระนาดอยู่ที่พื้น
เกิดอะไรขึ้นน่ะ พวกเธอเป็นอะไรกันหรือเปล่า
มินนี่ร้องถามขณะที่วิ่งเข้ามาในห้องนั่งเล่น เธอหยุดชะงักด้วยความตกใจ ที่เห็นมิกกี้และกูฟี่นั่งอยู่บนพื้น เนื้อตัวมอมแมมไปด้วยสี
เราจะไปล้างสีออก เราจะได้ทาสีกันใหม่
มิกกี้บอกด้วยน้ำเสียงที่ร่าเริง เพื่อให้มินนี่สบายใจ มิกกี้และกูฟี่ได้ทำความสะอาดคราบที่เลอะเทอะ และเตรียมตัวที่จะทำงานต่อ มินนี่มีท่าทางวิตกกังวลเล็กน้อย
จะเกิดอะไรขึ้นอีกนะ
เธอพูดกับตัวเอง และมินนี่ก็รู้คำตอบในเวลาต่อมาไม่นาน เพราะเมื่อเธอกลับเข้าไปในครัวถาดที่มีแซนด์วิชแสนอร่อยอยู่เต็มได้หายไปหมด
พลูโต
มินนี่ตะโกนด้วยความโมโห แต่พลูโตเอาแต่วิ่งหนี ดังนั้นมินนี่จึงได้แต่มองและเห็นมันลับหายเข้าไปในสวน ในขณะเดียวกันเสียงกริ่งก็ดังขึ้น เมื่อมินนี่ไปเปิดประตูก็พบกับคาราเบลคาว ยืนหิ้วตะกร้าปิกนิกใบใหญ่อยู่หน้าบ้าน
กรมอุตุพยากรณ์ว่าฝนจะตกภายในอีกไม่กี่วันนี้ ฉันก็เลยคิดว่าวันนี้เหมาะที่จะไปปิกนิกกัน เธออยากไปไหม
คาราเบลคาวถาม
อยากสิ
มินนี่ตอบ
แต่เราน่าจะถามมิกกี้กับกูฟี่ก่อนนะ
มินนี่เชื้อเชิญคาราเบลคาวเข้ามาในบ้าน เพื่อทั้งสองจะได้ถามมิกกี้และกูฟี่
แต่เรายังทาสีค้างไว้อยู่เลยนะ
มิกกี้บอก
ใช่ แต่คาราเบลบอกว่าฝนจะตกภายในสองสามวันนี้ เราค่อยทาสีให้เสร็จในตอนนั้นก็แล้วกัน
มินนี่บอกด้วยความโล่งใจ ไม่นานต่อมา ทั้งหมดก็มานั่งอยู่บนรถของมิกกี้ที่กำลังมุ่งหน้าเข้าไปในป่า
เราต้องสุขใจไปกับธรรมชาติของฤดูใบไม้ผลิพร้อมกับเพื่อนๆดีๆ และอาหารดีๆ จริงไหม
มินนี่พึมพำอย่างมีความสุข
ใช่
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
แล้ว
ทุกคนตอบยกเว้นพลูโต เพราะเขาอิ่มจนเห่าไม่ออกไปอีกหลายชั่วโมงเลยเชียวละ